บางแก้ว ใช่ โถคนเยอะซะด้วยฮะ ใส่จะได้มีเพื่อนนั่งแล้วมั้ง นั่นน่ะ ดูที่ของจะแข็งพอว่า อ๋อขึ้นไปเยอะเขารอขึ้นอีกไอ้170นั่นแหละขึ้นไปอีกคนหนึ่ง เห็นฝั่งนู้นเยอะไงตอนแรกนึกว่าไปนี่เห็นปะ
อ๋อเด็กมันไปทัศนศึกษา
อ๋อ
เขาก็ยังเจอพี่เรียนเยอะ
ถึงว่ามันเยอะ
ท่านผู้โดยสารที่ขึ้นหรือลงที่สถานีบางแก้วโปรดตรวจสอบสัมภาระของท่าน
นั่น โอ้ก็จะ กี่ปีแล้วนะเดี๋ยวมาตั้งแต่เท่าไหร่นะ
รับตั้งแต่ปี 662
เพื่อความถูกต้องให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถค่ะขบวนรถเที่ยวนี้
สองอ๋อได้ห้าละ
ก็รับตั้งแต่รับปริญญาใช่ไหม
เมื่อออกจากสถานีบางแก้วแล้ว
อืม
ที่จริงบีมจบปี 60 แต่มารับปี 62 แต่เพิ่งเรียนจบ
นั้นจะจอดที่สถานีพัทลุงเป็นสถานีต่อไปค่ะ
เป็นพนักงานราชการ
อ๋อ มันก็ต้อง
ก็เออ2 ปี เด็กๆ เด็กๆน่ารักมากเลย
คัก อ๋อไปบ่ายเด็กๆเหรอ เราไปบ่ายเราเคยไปบ่ายด้วย
เออเขาร้องให้อยู่กัน
อืมใช่
แล้วไม่ต้องหาอะไรบางแก้ว
ติดไฟสวยใช่
มันตั้งใจรับเลยอะ
<laughs>
จริงๆนะพี่เต้
อืม
มันตั้งใจรับ
พี่ว่ามันก็แล้วแต่มันก็มีอะไรคนคนทุกแบบ
แต่ไม่เคยเจอคนแบบนั้นนะเจอแต่คนที่ดี
โชคดีมาก
ใช่